ไถกาห่อสองลิ้นไถหงินคือว่าคือไอ้คือจ้อแสแอนก็ตีว่าคือไอ้คือจากเงียดแถวคือฉุดห่อนคือจ้อมาใกล้คือคุดแหน ชันช่อตอกจ้าจุ้งจ้าจุ้งแย้นจุ้งช่อยจุ้งมาใกล้ตั้นแห่ไงไทยฮอกปิดเงียบหลีอาแม่ยะว่าอาหยิบไอ้คือเมี่ยงกอกจ้อแส คือก้องว่าจ้อแสหยิดหย่อง อาแม่หันมุ่นว่าหนีจ้อมาใกล้สังแส ไงมตีว่าอ้อยว่าคือว่าไงจ้อมาใกล้อ่ะไงจ้อโปรแกรมเมอร์อ่ะขักฝ่าห้ามมาใกล้อ่ะโปรแกรมเมอร์ไงยะมตี ไงว่าเอาแม้ว่าโปรแกรมเมอร์เนี่ยชอบไก่แลนขี้ฝองช้อ แล้วก็ เสียฉืออ่ะ <laughs> งานสังแสช่วงเนี้ยอาแม่ก็ว่าโอ้นี่จ้อมาใกล้ไงมตีอ่ะอันควายวัดยิ้วยินหงิดไงต่อต่ออาแย่นแจคือว่าแอนใกล้แสห้ามว่าสองปันเข้าห่อมสื่อห้ามว่าจ้อแสอันเต้าสามหมอคือจากเนี้ยแถวจุดห่อน ได้คำใหม่สองปันนี่สมัยก่อนเนี่ยนะคะถ้าเราบอกว่าไปจ้อแสเราก็คิดว่าไปทำงานเขาก็จะไปขุดดินไปถางหญ้านะไปตัดอ้อยไปปลูกอ้อยปลูกผักไปปลูกยาอะไรแบบนี้ใช่ไหมคือต้องไปตากแดดแล้วก็ต้องเหงื่อท่วมอย่างเงี้ยเอ๊ะแต่ก็ไม่ใช่นะอีตอนป้าจบมหาวิทยาลัยเนี่ยไปทำงานแม่ก็ยังบอกว่าไปจ้อแสเหมือนกันเอาละเราก็คิดว่าการไปทำแบบเนี้ยเรารวมๆเรียกกันว่าจ้อแสหมดแต่ตอนที่จะไปขอว่าจะมาทำงานกรุงเทพเนี่ยเตี่ยไม่ยอม เพราะเตี่ยบอกว่าที่ทางเราก็มีเราเรียนจบแล้วเราก็กลับบ้านสิเราจะมาเป็นลูกจ้างเขาทำไมไปบอกเตี่ยเอาไว้ว่าไหนๆก็เรียนแล้วขอทดลองทำงานแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวก็จะกลับมาที่ทางเราอยู่ที่นี่บ้านเราอยู่ที่นี่จะไปไหนได้ใช่ไหมคะแล้วตอนที่ได้งานเนี่ยก็ยังเรียนไม่จบเลยด้วยซ้ำ ไม่ใช่ว่าเก่งนะคะคณบดีฝากไป <laughs> นะคะพอมาถึงเราก็มาหลงแสงสีเสียงก็ไม่ได้กลับแล้วเผลอแป๊บเดียวก็เกษียณซะแล้วแล้วก็หัวหน้างานคนแรกคนที่สัมภาษณ์งานนั่นแหละก็คือคุณสามีปัจจุบันนั่นเองนะคะเนี่ยแหละมันเลยทำให้ไม่กลับไปตัดอ้อยเหตุผลใหญ่เลยเราก็เลยจะเอาคำที่เกี่ยวกับการทำงานออฟฟิศเนี่ยมาฝากกันนะคะมีคำศัพท์เยอะเลยค่ะเรามาดูกันคำแรกก็คือคำว่าออฟฟิศนั่นเองนะคะขออนุญาตอ่านโพยนะคะ <laughs> ออฟฟิศนะคะผั่นกุ๊งสื่อนะคะโรงงานก็คือกุ๊งช่องอันนี้จำได้แม่นตอนสมัยก่อนโรงงานหีบอ้อยนะคะก็เรียกว่ากุ๊งช่องนั่นเองทำงานนะคะก็คือซ้องปั๊นเลิกงานก็คือล็อกปั๊นแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เสร็จเรายังไม่ได้เลิกงานเราก็ต้องทำ OT ต่อนะคะเราก็เรียกว่าก้าปั๊นนะคะแล้วถ้าเกิดประชุมก็เรียกว่าค้อยฝุ่ยอันนี้ชีวิตปกติจริงๆเลยเนี่ยก็คือทำงานครึ่งหนึ่งประชุมครึ่งหนึ่งโดยครึ่งหนึ่งของการประชุมก็คือเตรียมการที่จะทำงานส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็คือเป็นการประชุมเพื่อทวงงานนะคะวันๆก็จะใช้ชีวิตอยู่แบบนี้แหละนะทีนี้เรามาดูว่าแล้วตำแหน่งต่างๆที่อยู่ในบริษัทเนี่ยมีชื่อเรียกว่าอะไรบ้างนะคะวิศวกรนะคะกุ๊งฉินซื้อนะคะถ้าเป็นบัญชีก็จ้องฝู่ค่ะ ถ้าเป็นการตลาดอันนี้ยากนิดนึงนะคะ ก็คือสี่ฉอง หยั๋ง เซี้ยวนะคะ หรือฉี่ฉอง กิ้น เซี้ยวก็ได้ค่ะ อันนี้โปรแกรมเมอร์เลย อาชีพแรกของป้านะคะ ฉินสิด แหยนนะคะ จัดซื้อแก่วม้ายนะคะ หัวหน้า แถวๆ หรือว่า แถว หงิน เจ้าของบริษัทก็คือ แถวก๊า ไถ่ แถวก๊าก็ได้นะคะ วันหยุดตามประเพณีนี่ ประเทศเราวันหยุดเยอะนะคะ ฉอนทุ่งก้าหงิดค่ะ แล้วถ้าลาพักร้อนนะคะ ก็คือ เชี่ยงฮิ้วก้า ลากิจ เชี่ยงสื่อก้า ลาป่วย เชี่ยงเผียงก้านะคะ แต่ถ้าเกิดลาออกเลย ฉือจิดค่ะ ส่วนเกษียณ ซึ่งป้ากำลังจะเกษียณเร็วๆ นี้ก็คือ ทุ่ยฮิ้วนั่นเองนะคะ คำเหล่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์เอาไปใช้ได้ในชีวิตจริงๆ เลย เพราะพวกเราส่วนใหญ่ที่ฟังๆ กันอยู่เนี่ย น่าจะเป็นครึ่งเลยนะคะ ที่ทำงานออฟฟิศนะคะ ส่วนที่เหลือก็เป็นเถ้าแก่กันหมดนะคะ เป็นไถ่แถวก๊านะคะ <laughs> วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ